สวัสดีค่ะ ที่นี่จันทร์สวยนะคะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มาแบบสวยๆเหมือนเดิมนะคะ ที่นี่จันทร์สวยไปที่ไหนก็จะสวยที่นั่นนะคะ วันนี้นะคะพามาชมบอนสีของพี่กฤษณานะคะสวนพี่กฤษณานะคะมาอีกแล้วนะคะ สวนขาประจำนะคะนี่ค่ะดูนะคะบอนสีพี่เขานะคะ ตอนนี้นะคะ โหใหญ่มากแต่ละใบนะคะ นี่ค่ะ สีแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะบอกเลยว่า สวยจริงๆค่ะของพี่เขาสมบูรณ์ นี่พี่เขาเลี้ยงได้สมบูรณ์มาก ดูแต่ละใบนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ คือต้นแม่นะคะ ที่ให้ดูแต่ละต้นนะคะ นี่คือต้นแม่ค่ะ คือทุกต้นนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ พี่เขานะคะ พี่เขาตอนนี้พี่เขามีต้นเล็กปล่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ให้ชมสวยๆนะคะ ดูนะคะนี่ค่ะ บอกเลยว่าแต่ละต้นนะคะ สวยจริงๆ นี่ โอ้ยอยากเก็บทั้งหมดไม่อยากปล่อย นี่ค่ะ ขนาดนางไหมนะคะ นางไหมพี่เขาแบบ อันนี้ พระนครนะคะ นางไหมพี่เขาก็ใหญ่มหึมานะคะ ดูนะคะสวนพี่เขานะคะ ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พี่เขาก็ยังช่วงนี้นะคะ พี่เขาทำกระถางขายด้วย เดี๋ยววันหน้าเราจะมารีวิวกระถางพี่เขานะคะ นี่นะคะ ดูพันดาวนะคะ พันดาวกัดสีนะคะ สวยจริงๆค่ะ นี่ พื้นขาวจุดแดงนะคะ พันดาว นี่นะคะ แต่ละต้นนะคะของพี่เขานะคะ นี่ นางเสือดาวนะคะ นางเสือดาวก็สวยนะคะหนุมานจองถนนนะคะ สวยค่ะ คือบางต้นนะคะ เราก็ จำชื่อไม่ได้อะค่ะ <laughs> มันนาน ต้นนี้นะคะหนุมานเข้าเฝ้านะคะ นี่ค่ะ นี่สวยๆทั้งนั้นนะคะ ของพี่เขา ตอนนี้พี่เขามีต้นเล็กแบ่งนะคะ แบ่งปันแล้วนะคะ ออกลูกมาแล้วค่ะ ช่วงนี้ สวยนะคะ แต่ละต้นนะคะ ใบใหญ่มาก บอกเลยว่าใหญ่จริงๆ นี่สวยนะคะ สวยทุกต้นค่ะเราให้ดู ถ้าใครชอบต้นไหนนะคะแคปรูปภาพแล้วก็เข้ามาถามในช่องได้เลยนะคะ ที่นี่จันสวยอาจจะไม่ได้แจ้งชื่อนะคะที่เป็นต้นแม่นะคะเดี๋ยวเราไปแจ้งชื่อในต้นเล็กนะคะนี่ค่ะ โอ้นี่สวยมาก ไก่สุพรรณนะคะไก่สุพรรณมีต้นเล็กแบ่งนะคะ แล้วก็ อันนี้ออกศึกนะคะ หนุมานออกศึกนะคะดุมาก นี่ค่ะแจ่มมากแจ่มจริงๆแต่ละต้นนะคะแจ่มมากนะคะ
ชื่อนะ พลัก
ต้นนี้น่าจะพลัก มันออกชมพูพระรามจะสีแดง พลักนะคะต้นนี้นะคะ พลักจะออกชมพูนี่นะคะ ชมพูสวย พี่เขามีเยอะนะคะ นี่ค่ะพวกนี้ยังมีเลยค่ะ ถ้าใครชอบต้นไหนนะคะแคปรูปภาพมาได้เลยนะคะ จันพี่เขาก็มีนะคะ มีหลายจันค่ะทักมาได้ค่ะ นี่สวยจริงๆ พี่หนาต้นนี้อะไร
บรรดาลทรัพย์
ฮะ
บรรดาลทรัพย์
โหต้นนี้นะคะบันดาลทรัพย์นะคะนี่ค่ะ บันดาลทรัพย์มีต้นเล็กแบ่งไหมมีต้นเล็กนะคะบันดาลทรัพย์นะคะวันนี้มีต้นเล็กแบ่งนะคะเขาจะดุดุสีเขานะคะ นี่ค่ะ มีหลายต้นนะคะที่แบ่งปันในวันนี้ นี่ค่ะสีมหาโพธิ์สวยนะคะนี่ค่ะสีมหาโพธิ์สวยมาก เพชรมณฑลนะคะดูนะคะนี่ สวยจริงๆค่ะแต่ละต้นนะคะโอ้ย ถ้าใครเลี้ยงนะคะให้เป็นต้นที่ใหญ่แล้วนะคะต้นแก่แล้วนะคะ ต้นนี้คืออะไร สุดรักนะคะนี่ค่ะ ใบสีเขียวนะคะหูหนอนกิน
ตั๊กแตน
อ๋อตะกแตนสุดรักนะคะหูเสียดาย อันนี้คือ
นางเสือดาว
นางเสือดาวนางเสือดาวต้นแก่แล้วนะคะมีต้นเล็กแบ่งปันนะคะแต่ละต้นนะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆอันนี้หนุมานขัดสมาธินะคะขัดสมาธินี่นะคะมีต้นเล็กแบ่งนะคะมีต้นเล็กแบ่งขัดสมาธินะคะ นี่ค่ะให้ดูความสวยของสวนพี่กฤษณานะคะสุวินทวงศ์ เส้นสุวินทวงศ์เหมือนเดิมนะคะหนองจอกนะคะ มาแล้วสวยๆนะคะพี่เขามี
หน้าวัว
พี่เขามีหน้าวัวแดงแบ่งขายด้วยนะคะ
280
ยกกระถางนะคะ กระถางละ280นะคะ หน้าวัวแดงนะคะนี่ค่ะ ถ้าใครสนใจหน้าวัวแดงพี่เขามีนะคะ แสงมันอาจจะ นี่นะคะ หน้าวัวแดง นี่นะคะ กระถางละ280นะคะ นี่กระถางใหญ่นะคะ ไม่ใช่กระถางเล็ก นี่ค่ะ280มีหลายกระถางนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะ280ค่ะ หน้าวัวแดง สีสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ พี่เขาจะแบ่ง
นี่
ต้นนี้อะไรนะคะพี่หนา
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์นะคะ นี่ค่ะ ทศกัณฐ์สวยมาก ทศกัณฐ์จะออกชมพูนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ
รองเท้านาลี
รองเท้านารีนะคะ นี่ค่ะ แจ่มจริงๆ แล้วก็มีต้นนั้นน่ะที่ไหน
อันนี้เหรอ
ค่ะ ต้นนี้เพชรเจ็ดสีนะคะ แล้วก็
พรหมฤาษี
พรหมฤาษีพี่เขานะคะ ดูนะคะ ใบใหญ่มาก และสวยนะคะ พรหมฤาษีนะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆ พรหมฤาษีก็จะแตกต่างจาก
มัคควาน
มัคควานรังสรรค์คือ
การ
ก้านเขาสีแดงนะคะ พรหมฤาษีนะคะ แต่ถ้ามัคควานรังสรรค์ก็จะสวย พอๆกันค่ะ ความสวย ต่างกันที่ก้านนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ต้นที่จะแบ่งปันในวันนี้นะคะ มีเยอะนะคะ พี่เขาจะแบ่งปัน ในวันนี้นะคะ เริ่มที่ ชายชนนะคะ ชายชนมาแล้วค่ะ กระถางละ
350
350นะคะ ดูนะคะ ชายชนนะคะ ไม่ใช่ต้นเล็กนะคะ ไม่ใช่ต้นเล็กเป็นสาวแล้วนะคะ นี่ค่ะ กัดสีทุกใบ350นะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะ
ธิดาแม่กลอง
ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะธิดาแม่กลองนะคะ
150
150 บาทนะคะ โอ้ยธิดาแม่กลองเมื่อก่อนต้น หลักพันนะคะ ธิดาแม่กลองนะคะ150 บาทค่ะ มีหลายกระถางนะคะ
เพชรจรัสแสงแผง
ส่วนต้นนี้นะคะเพชรจรัสแสงนะคะแผงนะคะต้นนี้นะคะนี้ค่ะ
150
150 บาทนะคะเพชรจรัสแสงนะคะ สวยนะคะต้นเป็นสาวทั้งหมดนะคะ
ชมพูทวีป
ชมพูทวีปนะคะบอกเลยว่าสวยมากนี่ค่ะ
300
ป้ายแล้วนะคะ300 บาทนะคะชมพูทวีปมีหลายกระถางนะคะทักด่วนนะคะ
มาก่อนสวยก่อน
ใครทักก่อนได้สวยก่อนนะคะ
อันนี้ สักกะนิมิต
ต้นนี้นะคะต้นใหญ่แล้วนะคะตั้งแม่ได้เลยสักกะนิมิตนะคะสักกะนิมิตนะคะ250นะคะต้นใหญ่ค่ะ
250
นี่นะคะเดี๋ยวนะคะดูนี่ค่ะสักกะนิมิตนะคะ
บ่อเงิน150
อันนี้อะไรนะคะ
บ่อ
อ๋ออันนี้ค่ะอันนี้บ่อเงินนะคะ150นะคะนี่นะคะบ่อเงิน
มีหลายกระถาง
มีหลายกระถางนะคะบ่อเงินนะคะสวยนะคะ บ่อเงิน150ค่ะ
นี่บันดาลทรัพย์
นี่ค่ะบันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์
300
ต้นละ300นะคะต้นใหญ่ตั้งแม่ได้เลยนะคะบันดาลทรัพย์นะคะ300 บาทนะคะ ต้นนี้นะคะสุดรักนะคะต้นละ100 บาทนะคะสุดรักนะคะนี่ค่ะ ต้นเล็กนะคะ มีหลายกระถางนะคะ
อ๋อนี่สุดปรารถนามีสุดรักแล้วก็สุดปรารถนา
อันนี้
150 บาท
สุดปรารถนานะคะ150 บาทนะคะต้นนี้ค่ะกำลังเป็นสาวนะคะสุดปรารถนานะคะ150นะคะ
มีเยอะ
สุดปรารถนานี่เยอะนะคะมีหลายต้นนะคะ จะออกสีน้ำตาลนะคะ ต้นนี้นะคะเงินแสนนะคะ
250
250นะคะเงินแสนนะคะเป็นสาวแล้วนะคะนี่ค่ะเงินแสน250นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะสีเทพารักษ์นะคะ
200
200นะคะต้นใหญ่นะคะสีเทพารักษ์ นี่ค่ะ200นะคะต้นใหญ่ค่ะ
มีเยอะ
ต้นนี้มีเยอะนะคะ
สีปาด
สีปราดนะคะสีปราดมาแล้วนะคะ150นะคะเป็นสาวแล้ว
150
สีปราด150ค่ะมีเยอะนะคะมีหลายกระถางนะคะใครทักก่อนได้สวยก่อนนะคะ
อันนี้ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ค่ะทศกัณฐ์มาแล้วค่ะ
200
ทศกัณฐ์ต้นละ200นะคะบอกเลยว่าสวยมากเริ่มกัดสีนะคะนี่ค่ะชมพูมาแล้วค่ะ ชมพูมาแล้วนะคะนี่ค่ะทศกัณฐ์200นะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะ
เนี่ยดูของพรหมฤาษี
พรหมฤาษีนะคะ
150
พรหมฤาษี150นะคะบอกเลยว่า โหน่าจับจองนะคะพรหมฤาษีนะคะนี่ค่ะ150นะคะ ค่ะนี่ค่ะรองเท้านารีนะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ150นะคะมีหัวทุกต้นนะคะรองเท้านารีนะคะ150สวยนะคะเห็นต้นแม่ไปหรือยังคะสวยค่ะ ค่ะส่วนกระถางนี้นะคะหนุมานจองถนนนะคะนี่ค่ะกัดสีมาแล้วนะคะเป็นฟอร์มกอได้แล้วนะคะแตกหน่อแล้ว250นะคะนี่ค่ะหนุมานจองถนนนะคะ ใครทักก่อนได้ก่อนนะคะสวยก่อนเลยค่ะ หนุมานจองถนนนะคะ
ดู
ค่ะส่วนต้นนี้นะคะพริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือกระถางละ100 บาทนะคะเป็นบอนโบราณนะคะบอกเลยว่าสวยจริงๆ พอต้นใหญ่ขึ้นมานะคะสวยนะคะพริกกับเกลือนี่เป็นบอนโบราณนะคะ
หลายกระถาง
100 เดียวค่ะ100 เดียว นี่ค่ะมีเยอะนะคะ ใครชอบต้นไหนนะคะแคปรูปแล้วก็ทักเข้ามาถามในช่องได้เลยนะคะ คือบางต้นนะคะเราอาจจะไม่ได้บอกนะคะว่า
อันนี้จำชื่อไม่ได้กระถางละ100
อะไร ชื่ออะไรบางต้นมีนะคะมี
เนี่ย
ใครชอบต้นไหนนะคะแคปมาถามได้นะคะส่วนต้นนี้นะคะ เป็นไม้เก่าโบราณนะคะจำชื่อไม่ได้นะคะอันนี้พี่เขาจำชื่อไม่ได้กระถางละ
100
100 บาทนะคะมีเยอะนะคะบอกเลยว่าสวยจริงๆนี่ค่ะ กระถางละ100 บาทนะคะเป็นไม้เก่าโบราณนะคะ
บางกระถางออกหน่อแล้วนะเนี่ยไม้ทุกกระถางมีหัวนะ
เป็นไม้ที่เลี้ยงไว้นานแล้วนะคะเป็น
ทุกกระถางมีหัว
บางกระถางแตกหน่อใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะส่วนต้นนี้นะคะ นางเสือดาวนะคะ100 บาทนะคะ ต้นใหญ่แล้ว นางเสือดาว100 บาทนะคะ ค่ะส่วนต้นนี้นะคะ กล่องนี้นะคะ ลูกค้าจองแล้วแต่เราให้ดูความสวยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าจองนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเข้ามารับนะคะ นี่สวยจริงๆค่ะ
อยู่ในกระถางไอ้6 นิ้ว
ค่ะชายชนนะคะ แดงทุกต้นนะคะ สวยทุกต้นนะคะ350นะคะ อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ ค่ะให้ดูต้นนี้นะคะ ขุนช้างนะคะเขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ มาใบใหม่นะคะเขายุบไปหัวเขายุบไปแล้วเขาแตกขึ้นมาใหม่สวยมากนะคะ ขุนช้างนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะ ใครมีเท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะ เลี้ยงไว้ให้ต้นแก่นะคะ สวยมากค่ะ ค่ะส่วนต้นนี้นะคะ เพชรมณฑลนะคะ ต้นละ300นะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ นี่นะคะให้ดูใบนะคะ นี่ดูนะคะนี่ค่ะใบใหญ่แล้ว เพชรมณฑลนะคะ300 บาทนะคะ สวยนะคะ กัดสีสวยค่ะ ลายสวย ส่วนต้นนี้นะคะ เงินแสนนะคะ เงินแสนต้นเล็กนะคะ ราคานะคะ
150
150 บาทนะคะ เงินแสนนะคะ ต้นเล็กค่ะ ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ปลาบู่ทองนะคะนี่ค่ะ150 บาทนะคะ ปลาบู่ทองนี่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจต้นไหนนะคะ แคปรูปแล้วก็เข้ามาถามในช่องได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ช่องที่นี่จันสวยนะคะ ฝากร้านพี่กฤษณาไว้ด้วยนะคะ สุวินทวงศ์
27
27 นะคะ เส้นสุวินทวงศ์ที่จะมุ่งหน้าไป8 ริ้วนะคะ
จบนี่มาจบนี่
นี่ค่ะ
ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ถ้าใครสะดวกนะคะ แวะเข้ามารับที่ร้านได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ที่นี่จันสวยก็ฝากช่องด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุก เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ ติดตามช่องที่นี่จันสวยอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ กำลังใจที่พี่ๆเพื่อนๆให้นะคะสำหรับคลิปนี้ที่นี่จันสวยนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ที่นี่จันสวยนะคะ ก็จะมีสวยๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะ ฝากร้านพี่กฤษณาไว้ด้วยนะคะ ส่วนเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวเราติดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ